บริเวณท้องต่อนะ
ค่ะ
สะโพกต้องระวังอะไร นะสะโพกอย่างที่บอกแล้ว ตรงข้อต่อนะตรงนี้มีเส้นประสาทผ่านตรงนี้มาเลี้ยงขา sciatic nerve ตรงนี้ นั้นการนวดบริเวณสัญญาณ3นี่จะโดนเส้นประสาทเหมือนกัน ต้องระวังด้วยถ้าบางคนกล้ามเนื้อนิ่มๆพอกดไปติดกระดูกต้องระวังคนไข้จะชาไปที่ขา
อ๋อ
ถ้ากดแล้วชาไปที่ขาแสดงว่าคุณไปโดนเส้นประสาทเขา
ก็คือ
นะ บริเวณสลักเพชรเนี่ยจะมีเส้นประสาทที่เรียกว่า sciatic nerve นะเส้นประสาทเส้นเนี้ย นะที่คนไข้ส่วนใหญ่บางทีเกิดจากกล้ามเนื้อกดแล้วทำให้ชาขาจริงๆไม่ใช่กระดูกทับเส้น
อ๋อ
แต่เกิดจากกล้ามเนื้อตรงสะโพกไปรัดก็ได้ พอเรานวดคลายเส้นกล้ามเนื้อสะโพกคนไข้ก็จะดีขึ้น
ไม่ถูกตัด
ผู้สูงอายุวัยหมดประจำเดือนต้องถาม หรือผู้ที่ตัดรังไข่ไปแล้วบางทีเป็นไงครับ พวกนี้จะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเพศหญิงใช่ไหม ทำให้กระดูกบางและหักง่าย งั้นต้องพวกนี้เราต้องดูจากอะไรครับ
อาจารย์อ่านใหม่ที
sciatic nerve
ไซติก
อ่านว่า sciatic เส้นประสาท sciatic หรือเส้น sciatic nerve sciatic ก็ได้ sciatic nerve ซึ่งเส้นประสาทถ้าสมัยก่อนนี้ถ้าฉีดยาตรงสะโพกถ้าไปโดนเส้นนี้ก็อัมพาตขา นะจะอยู่ตรงแนวผ่านตรงสัญญาณ3นะฮะก็ระวังนะกระดูกสะโพกข้อเคลื่อนอะไรได้โดยเฉพาะคนสูงอายุก็ต้องระวังข้อสะโพกเคลื่อนเหมือนกัน หรือหักง่าย นั้นการยืดการดัดการนวดตำแหน่งพวกนี้ต้องระมัดระวัง ความนุ่มนวล
วัยหมดประจำเดือนนี่ระวังอะไรบ้าง ไม่ใช่ตัดรังไข่ตัดรังไข่ตัดมดลูกด้วยอาจารย์
ตัดมดลูกไปแล้วหรือปกติเขาจะเหลือรังไข่ไว้แต่บางคนตัดทั้งหมดเลยตัดรังไข่ด้วย
บางคนเขาตัดโพรงมดลูกของอาจารย์อยู่เขาก็ตัดหมดใช่ไหม
ไอ้แน่บางคนก็ตัดมดลูกอย่างเดียวอาจจะมีรังไข่ไว้
เอารังไข่มันจะลอยอยู่ได้เหรอ
ได้ฮะมันมีเอ็นยึดอยู่ รังไข่มันเป็นตัวสร้างฮอร์โมน
บางคนก็ตัดโพรงมดลูก มดลูกเป็นซีสต์เลย
การไอ้พวกผู้สูงอายุที่หมดประจำเดือนพวกนี้ถูกตัดรังไข่ออกแล้วกระดูกจะเปราะบางง่ายกว่าเป็นปกติ
เพราะฮอร์โมนมันหมดไงฮอร์โมนมันเป็นตัวควบคุม หรือผู้หญิงที่ตั้งท้องเยอะๆมีลูกหลายๆคนเนี่ยเวลามีลูกคนนึงเนี่ยเด็กมันดึงแคลเซียมไปเยอะมาก แล้วถ้าเขามีพฤติกรรมไม่กินนมไม่กินแคลเซียมไปด้วยก็จะบอบบางง่ายเหมือนกัน
เจ็บ
มีบางคนเขาบอกไปตรวจมวลกระดูกเนี่ยโหบางมากเลยนี่เราไม่รู้ก็กดเข้าไปเพราะ <laughs> นะอย่านึกว่าไม่มีอันตรายนะเราต้องถึงต้องถามเขา
นึกถึงคนไข้บางคน เวลาเรานวดไปปุ๊บมองหน้าเนี่ยแกแปลกๆจับชีพจรนะเต้นแผ่วแผ่วถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย จะถามเป็นโรคประจำตัวอะไรไม่มีส่วนมากเป็นเบาหวาน
อืม
เบาหวานปุ๊บเราจะนวดเบาบางทีขอพักก่อนไม่กล้ากลัวมองหน้านี่จะออกเลย
อืม
เบาหวานก็ถามเอาทำไมนวดได้บอกนวดได้ มันมีอีกที่หนึ่งของวัดพระตำหนักอ่ะจะมีอีกที่นะนวดปุ๊บคนไข้ตายคาเตียงเลย
เหรอเหรอ
ประมาณคนนั้นแกเป็นเบาหวานอ่ะ
อ่า
นี่แกเมื่อยแกบอกว่าแกมีอายุแล้วแกบอกแกเมื่อยแล้วแกหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืม
แกเป็นแก่แล้วก็แกก็บอกขอแค่ชั่วโมงเดียวนะหมอหมอรอ2 ชั่วโมงตายคามือ
อืม
ทนไม่ไหวบอกแกเหนื่อย กลัว
เนี่ยเพราะเราไม่เช็คชีพจรเช็คสัญญาณชีพเขา
เป็นอย่างนี้ ทีนี้ พอเห็นคนไข้เฉยๆจับชีพจรเสร็จแล้วกลัว
ใช่ต้องคอยดู
พอกลัวต้องถามเลยถามเอ๊ะทำไมมันอ่อนจังเป็นอะไรเหนื่อยไหม
มีโรคประจำตัวไหมมีอะไรไหม
รู้สึกเหนื่อยไหมที่คนไข้จะไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองเป็นอะไร
ใช่ครับ
พอนวดไปแล้วจะยอมรับตรงนี้ผ่านะใส่เหล็ก
ที่ไม่บอก เออ
โอ้โหแม่เจ้าเมื่อกี้ทำไมถึงไม่บอกโอ้โหเรานี่
<laughs> เออ
ใจต้องสอนใจไม่ดีเลยพอเห็นหน้าแล้วเป็นอะไรก็จับชีพจรเลย
ใช่ เออ เออ
ดีนะที่ก็ถามเป็นอะไรอ๋อค่ะตัดเอาเหล็กใส่ตรงนี้
อ่าอ่า
เจอคนไข้อย่างเงี้ยเราจะแย่
เพราะฉะนั้นเราต้องคอยถาม ข้อเข่า ข้อเข่าต้องระวังอะไรบ้าง
ข้อสอง
ตรงข้อแน่นอนมันปีปมกระดูกใช่ไหม ตัวลูกสะบ้าต้องระวังบางทีนวดกันแรงหรือไปดัดข้อกระดูกสะบ้าเคลื่อนหลุดจากเบ้าก็มี นะต้องระวังเอ็น
ก็กลัว
ถุงน้ำที่ใต้ข้อพับ หลังด้านเข่าเนี่ยบางทีมันบวมขึ้นมาเป็นถุงน้ำอักเสบที่ไปชอบไปงัดกันเหมือนกันไอ้เส้นนี้ก็เหมือนกัน ไปงัดไปดึงกันอยู่นั่นแหละ กดค้างไว้สัญญาณ4ไอ้สัญญาณ4ก็พอแล้ว สัญญาณ4ขาด้าน นอกไม่ใช่เราใช้สัญญาณ ขาด้านในดิสัญญาณ4ขาด้านใน ใช่ไหม ขาด้านในอ่ะตรงข้อพับเลย อันนั้นกดหน่วงเน้นนิ่งก็พอแล้วพอเต้นตึกตึกตึกก็พอแล้วไม่ต้องลึกลงไปมาก เพราะเราต้องการให้โดนไปเส้นเลือดเขา พอปล่อยมันก็ร้อนก็คลายแล้วไม่ใช่งัดเข้าไปอยู่นั่นแหละปวดเข่าก็งัดกันจนเส้นเอ็นเส้นประสาทพังหมด แล้วข้อต่อเองก็ต้องระวังตรงข้อต่อด้านนอกนะครับ กระดูกนี้สังเกตไหม นี่ตะตุ่มตรงนี้
อ๋อ เอาใต้น้ำอาจารย์ทำไมมัน
ตรงนี้มันมีปมอยู่ตรงนี้มีเส้นประสาทอยู่ถ้าเราคุณกดแรงจะโดนเส้นประสาททำให้ชาขาคนไข้จะกระดกข้อเท้าไม่ขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ปมตรงนี้ต้องระวัง เนี่ยคำตรงนี้เด็กแข็งแข็งไหม เนี่ยมันแข็งตรงนี้ห้ามกดเลยนะ ถ้ากดต้องกดให้โดนเส้นเขา
ด้านนอกด้านในอาจารย์
ด้านนอกเนี่ยด้านนอกเนี่ย
อ๋อ
มันจะอยู่ใกล้ๆกับหน้ากระบะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ใกล้ๆกัน
อยู่เหนือหน้ากระบาดนะ ถ้าแนวเส้นเราก็คือนวดแนวเส้นหน้ากระบาดได้แต่ถ้าตรงขึ้นมามันจะเป็นปมกระดูก
เออปมกระดูก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจับก็เจอแล้ว
อันนี้ห้ามนวดใช่ไหม ห้ามนวดใช่ไหมอาจารย์
ห้ามนวดครับ เพราะมันเป็นปมกระดูก
อันหนึ่งเป็นปมสันอันหนึ่งเป็นปมหัวกระดูก
ใช่แล้วก็มีเส้นประสาทเล็กๆผ่านเส้นประสาทมันจะอ้อมมาตรงนี้แล้วก็วิ่งลงสันหน้าแข้ง ถ้าคุณกดตรงนี้แรงคนไข้จะกระดกข้อเท้าไม่ขึ้น นะฮะต้องระวังด้วยแล้วกระดูกหักง่ายด้วยตรงนี้เพราะมันเป็นไงเล็กไหม เล็กถ้าคนเจอเปราะบาง
ไม่เวลาเขาแกะเส้นนะเขาแกะโอ้โหจะเป็นจะตายแก
อาจารย์แล้วที่เขาใช้แกะเส้นแกะอะไรพวกนี้
โอ้ย
แกะก็คือเทคนิคการนวดอย่างหนึ่งแต่งัดเข้าไป ลึกเข้าไป
มันดีไหมอ่ะ
แล้ว ถ้าพอเหมาะดีหมด แต่ถ้าไม่พอเหมาะเสี่ยงต่อไปทำอันตรายต่อเส้นประสาทได้เยอะ นะ งัดเข้าไปงัดเข้าไปแกะเข้าไปเนี่ยถ้าพอเหมาะก็โอเค แต่ก็ต้องระวังอย่างที่บอกอะทุกก็มันเทคนิคนวดอย่างหนึ่งเหมือนกัน
แล้วคนนวดอะหมอคนนวดเขา
คนก็ไปเรียนวิชานุ่นแกะเส้นมาเขี่ยเส้นมั่งตั้งชื่อกันไปใช่ไหม
ใช่
บางคนก็ใช้ไม้ตีตัวเขียวทั้งตัว
คือเขาไม่ค่อยชอบมานั่งเรียนอย่างนี้หรอกเขาชอบแบบประเภททำได้เลยเห็น
อะไรเวลาเขา จะตีเขาก็ปิ๊บปิ๊บปังปังอะไรเขาไม่รู้จะปิ๊บจะปัง จำไม่ได้ไอ้เขา
ตีไงเนี่ย
มีคาถาเหรอ
ใช้ค้อนตี ค้อนทุบอะ
อ๋อมีอยู่เจ้าหนึ่งก็ใช้ค้อนตีเลย
เนี่ยเขาจะต้องตั้งนะโมแต่อะไรอะไรจะปิ๊บปังอะไรเขาเนี่ยคาถา จริงที่ถามแม่สูก็มีนะ
มีเอาค้อนเอาปลายช้อนตีจนช้ำหมดเลยนะ
นั่นแหละเขียวปัดเลยอะ
เขียวปัดเลยแหละ
เขาต่ออะไรอาจารย์
ฮะข้อต่อ patella femoral ก็นี่ไงข้อนี้ไงข้อ
อ๋อ ภาษาไทยอ่ะ
ไหนข้อต่อไหน ข้
เอาภาษาไทยจะจำไม่ได้
อเข่าไงก็คือข้อต่อมันมีข้อระหว่างกระดูก สะบ้ากับกระดูกใหญ่นี่ไงในข้อเข่านั่นแหละ
อยู่โรงเรียนป่ะ
ก็
ข้อเข่ามันมีสองข้อมีข้อนี้กับข้อนี้
อยู่โรงเรียน
เขาเรียกข้อเข่าอะไรนะ
ครับผม
เรียกข้อเข่าก็ได้
เพราะภาษาอังกฤษแล้วมันอันนี้ไม่ได้
เรียนหนังสืออยู่เหรอ
แล้วอันล่างอ่ะ
อันล่างก็เป็นการเป็นข้อด้านนอกไง
ไม่รู้เลยครับ
ข้อด้านนอก
ข้อตรงเนี้ยที่อาจารย์บอกปมตรงเนี้ย
อ๋อปมด้านนอก
ระหว่างกระดูกเล็กกับกระดูกใหญ่อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ข้อด้านนอก
ครับผม ครับผม เหมือนในนี่อาจารย์เพื่อนผมที่ว่ามันหน้าหนาวพอหน้าหนาวแล้วมันเป็นอัมพาตใช่ไหม
อ่า
มันบอกพี่สาวพาไปนวดไหนบอก พูดหยาบๆอาจารย์บอกไอ้เหี้ยมันนวดกูไงหน้าตาเป็นแผลหมดเลยพวกนี้ ไม่รู้มันทำไงมันพูดคือพูด
ก็มันนวดแรงจนแคะแกะเกาจน
เลย ไม่รู้มันเหมือนมันโดนเล็บโดนอะไร
ก็นั่นแหละ
หน้าตามัน
เล็บเล็บเป็นไงบางทีมันกดแล้วเนื้อบางนี่แถวนี้ใช่ไหม เอาจะ
หูด้วยหูนี่เป็นแผลรอยเล็บ
เป็นแผลหมด
โอ
ข่วนหมดเลยอาจาร้ย์
เลย
ตาย
บอก นวดมันทำอะไร
<laughs>
บอกมาหาผมผมก็เลยก็นวด ผมก็จะ
คนมันไม่รู้
นวดหน้านวดอะไรตามที่เรียน
จบ